ยังไม่รู้เลยว่าอยู่ตรงไหนเนี่ย
นู่นไง
เอาถ่ายแล้วอะ
เดี๋ยวนะ อันนี้เราอยู่ที่ไหนนะคะ ตรงนี้พื้นที่นี่เขาเรียกอะไรนะ คุณพี่
ปนิดปนิดปนิด
ปานีต ตรงนี้หมู่อะไร
หมู่สาม
สาม
หมู่สาม ตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่สวนของพี่ศักรินทร์นะคะ หมู่สาม ตำบลปานีต อำเภอเขาสมิง จังหวัดตราดนะคะ ใช้มาปีนี้ปีที่สองนะคะ แปลงนี้ก็ใช้ตั้งแต่ทำใบมาเลยนะคะ
อืมทำไปทำตลอดมา
ทำใบสะสมอาหารมาตลอดนะคะ จะสังเกตว่าที่นี่นะคะ ทุเรียนสวยมากนะคะ ใบหนา ใบสมบูรณ์นะคะ ที่สำคัญลูกก็กำลังโตด้วยนะคะ ใบอ่อนก็
ยืนคู่ให้เทียบหน่อยอย่าเดินเรียง <laughs> ไหนเนี่ยมันเป็นคนแบบเนี้ย
มานะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวให้ดูเจ้าของสวนนะคะ นี่ วันนี้คือใช้ตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ สวนนี้ก็อยากจะขอเข้ามาชมตั้งแต่ปีที่แล้ว แต่เจ้าของสวนไม่เปิด ไม่เปิดให้เข้าชมนะคะ หวง เพิ่งจะมาเปิดปีนี้นะคะ
ยัง
เพิ่งจะได้เข้ามาชมปีนี้นะคะ แต่ใช้มาสองปีนี้แล้วนะคะ เนี่ย สงสาร สงสารคนที่โดนลมใบไม่เหลือเลย
โอ้แต่ยอมรับว่าดอกออกไม่หยุดจริงๆดอกออกเยอะมาก ใช้แล้ว
ในเรื่องของการดูแลในเรื่องของแมลงแมลงอะไรเงี้ยค่ะ ที่มันลดปัญหาพวกนี้ได้ไหม
ลดได้เยอะอยู่นะปีเนี้ยก็ทุกปีเนี่ยยาสองสวนสองแปลงผมเนี่ยยาอยู่ยาอยู่ประมาณสามแสนกว่าเกือบสี่แสน
อ่า
แต่ปีเนี้ยคือหันมาใช้ตรงนี้ด้วยอะไรด้วยก็แต่ก็บวกแต่ก็หมดไปสองแสนกว่าละ
ค่ะ
ก็น่าจะประมาณนี้
ก็มันอย่างน้อยพวกฮอร์โมนอื่นมันก็ลดไปไง
เออใช่
แต่อย่างในเรื่องของยาฆ่าแมลงอื่นๆเนี้ยมันก็ยังจำเป็นต้องใช้อยู่เนาะ
อืม
เพราะ
แต่มัน
ด้วยอากาศแล้วก็
ใช่
ด้วยโรคของปีนี้มันมันแรงเนาะ ก็ยังต้องใช้อยู่
มันมันจะไปหนักที่ยาลาเยอะปีเนี้ยและยาลามีแต่ตัวแพงๆ
ใช่ อืม
แล้วปัญหาหลักๆที่ชาวสวนเจอเรื่องใบอ่อนนะครับ ในการใช้คู่หูเป็นไงบ้างฮะ
ใบอ่อนกับคู่หูใช้คู่หูดีแต่ต้องเพิ่มปริมาณครับต้องเพิ่มปริมาณคือจากเคยใช้สองต่อสองก็ต้องเป็นสองต่อสี่หรือสามต่อสี่ลักษณะเนี้ยครับแล้วมันจะออกมาดีบวกปุ๋ยเพิ่มนิดหน่อย
ถือว่าพอใจนะคะ
อ่า
พอใจไหม
ระดับหนึ่ง
อืม
นี่นี่ทุเรียนสามเอ้สี่ปีกับเก้าเกือบถึงสิบเดือนละเนี่ย
เกือบเกือบห้าปี
ที่ อืม
ต้นใหญ่มาก สมบูรณ์มาก
สิ้นเดือนนี้ก็สิบเดือน
ตอนนี้นะคะ ทุกทุกท่านสังเกตนะคะ ในสวนนี้นะคะ ก็กำลังมีใบอ่อนนะคะ
อ่าแต่ลูกลูกอยู่ได้แล้ว
นี่นะคะ ใบใบอ่อนก็กำลังมานะคะ นี่ นี่นะคะ ใบอ่อนก็กำลังมา แต่ก็คือลูกนะคะ โตพ้นระยะที่จะร่วงแล้วนะคะก็ไม่น่าห่วงอะไรแล้วนะคะ
ครับ
เราก็พ่นในทรงพุ่มดูแลลูกไปได้เรื่อยๆเลยนะคะ ใบอ่อนมาช่วงนี้ก็ไม่มีไม่มีผลแล้วนะคะ ปลอดภัยแล้วค่ะ นี่นะคะ ว้าว สวยมาก หนามสวยนะคะ
อ่าน้ำสวยน้ำสวย
หนามสวยเขียวนะคะ สมบูรณ์มาก แล้วพวกหนอนลาอะไรเงี้ยค่ะ มีไหมคะ
มีอยู่มีหนอนมีหนอนอยู่เพราะว่าบางทีเรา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 มันมีมันมีหมวกติดอ่ะประเภทหมวกติดคาอยู่ขั้วอะไรเงี้ยแล้วหล่นเกสรหล่นลงมาใส่ลูกเงี้ยหนอน
อืม
มีมีแต่ก็เยอะไหมอ่ะ
มันจะอยู่จำพวกนี้ ก็ไม่เยอะก็ปริมาณน้อยอ่ะเขาเรียกว่า
มีบ้างประปราย
สองเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
สองเปอร์เซ็นต์
โอเคโอเค ใบที่นี่สมบูรณ์มากเลยค่ะ
อ่า
ดูใบใหญ่เขียวเข้ม
อ่า
เงา
เนี่ยใช้ตั้งแต่หน้าฝนไล่ไล่มาเนี่ยครับหน้าฝนเนี่ย
ใบดี ตัดลูกเสร็จเลยก็ทำใบเลย
อืมแต่ปีนี้ปีนี้จะลองทดลองแบบพี่ชายดูว่าคู่หูราดดินราดกับทางน้ำอ่ะนะราดทางน้ำเนี่ยแล้วค่าค่าดินจะดีหรือเปล่าเนี่ยจะลองปีนี้นะ
อ๋อผสมไปกับน้ำเลย
ใช่ใช่
อ๋อ
คือบวก
เห็นว่าทางนี้ใช้กันเยอะ
เยอะแต่เดี๋ยวนี้ใช้กันเยอะมากคู่หูอะก็หมายผมจะบอกว่า
ใช่ไหม ค่ะ มันกำลังเป็นกระแส
เออกระแสนิยมละ
<laughs> ค่ะ โอเคเอาไว้เดี๋ยว
เออ
ยังไงก็ถือโอกาสเนาะเดี๋ยวถ้ายังไงอาจจะได้ชมคลิปเต็ม
อ่า
ในเร็วๆนี้นะคะในเรื่องของเดี๋ยวจะพาทีมงานบริษัทมาทำคลิปอีกทีหนึ่งนะคะ
ครับ
ก็เดี๋ยวติดตามได้นะคะในช่องทาง YouTube ของ ดับเบิลยู ซี ไอ แล้วก็ Jeab Za Shop นะคะ ส่วนพี่ศักรินทร์สนใจยังไงก็ติดต่อพี่ศักรินทร์ได้นะคะ
ครับผม
พื้นที่หมู่สามตำบลปานีตอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดนะคะ พี่ศักรินทร์ติดต่อสอบถามได้ค่ะ สองปีแล้ว